มีรายงานนะครับว่า hedge fund นี่คือการรวบรวมข้อมูลจาก Goldman Sachs Goldman Sachs รวบรวมข้อมูลแล้วก็ Bloomberg เอามารายงานอีกทีหนึ่งนะครับว่าหลังจากมีการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือกระตุ้นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ในจีนนะฮะมีการลดดอกให้กับผู้กู้แล้วก็ราคาก็ปรับลง condition เงื่อนไขต่างๆก็ดีขึ้นปรากฏว่ากลุ่มกองทุน hedge fund ทั้งหลายนะครับทยอยเข้ามาซื้อกันอย่างล้นหลาม นะนี่คือการรายงานของข้อมูลของ Goldman Sachs นะบอกว่าเฮ้ยทันทีทันใดเลยนะมีคนมีแรงซื้อเข้ามาเพราะมีความเชื่อครับว่าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ property ของจีนเนี่ยที่ดินน่ะก็คือที่ดินนะเขาเชื่อกันแบบนั้นที่ดินก็คือที่ดินนะฮะมันก็ไปแทนกันไม่ได้เมื่อมีที่มันก็มีมูลค่ามันต้องจับจองได้สินะฮะมีแรงซื้อเข้ามาเรียบร้อยแล้วบอกว่ามันจะตกต่ำมันก็ตกต่ำได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวสักพักมันก็ต้องขึ้นนะอันนี้ความเห็นของ hedge fund นะไม่ใช่ความเห็นผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีการจับตัวเลขครับว่าหลังจากวัน2วันที่แล้วที่มีการประกาศลด condition ต่างๆลดเงื่อนไขกระตุ้นเศรษฐกิจให้หันมาซื้ออสังหาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างปรากฏว่ามีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ large daily net buy นะก็บอกว่ามันค่อนข้างเยอะต่อวันเลยนะแล้วก็เราไม่เห็นปริมาณแบบนี้มา the largest amount in past 10 years โอ้ยตายตายนะฮะ or the second largest amount นะครับก็เป็นยอดซื้อใหญ่เป็นอันดับ2นะฮะในรอบ10ปีเลยนะก็ต้องบอกว่า โอ้ใช้ได้อยู่นะฮะแต่ว่าคำถามที่จะต้องถามต่อมาก็คือว่าโอเคแหละมันมีแรงซื้อเข้ามาตุ้มๆอยู่แต่ว่ามันจะ last long แค่ไหนแล้ววันต่อมาละและสัปดาห์ต่อมาละมันจะยังจะซื้อแบบนี้ไหมนะมันก็ขึ้นอยู่กับการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลว่าจะเอาจริงเอาจังแค่ไหนนะถ้าเปิดเต็มที่เนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับตอนนี้จีนปรับตัวแบบเต็ม steam แล้วนะครับ